大家好，我们又来见面了。这节课我们上到第五课了。第五课的内容就是你吃什么你吃什么ค่ะ ในบทที่ 5 นะคะ เราจะมาเรียนกันถึงเรื่องคุณทานอะไรค่ะ ในบทนี้นะคะ พูดถึงเรื่องการทานใช่ไหมคะ ทุกคนต้องนึกถึงอะไรคะ นึกถึงอาหารเนาะค่ะ ในบทนี้นะคะ เราซื้อก็จะมาสอนเกี่ยวกับผลไม้ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าผลไม้ภาษาจีนมีอะไรบ้างนะคะ แล้วเรียกว่าอะไร ก่อนอื่นนะคะ เราไปฟังเพลงกันก่อนเลยค่ะ
红橙黄绿青蓝紫，水果都来吧。草莓、香蕉，我是西瓜，苹果。草莓、西瓜、苹果、葡萄、橘子、香蕉，水果都来吧。一二三四，红红的苹果，紫紫的葡萄，黄黄的菠萝，好爽！红橙黄绿青蓝紫，水果都来吧。A B C D 维生素都在这里。哇！我喜欢真的喜欢。草莓、西瓜、苹果、葡萄、橘子、香蕉，水果都来吧。一二三四，水果都来吧。耶耶耶耶耶，水果都来吧。耶耶耶耶耶，水果都来吧。耶耶耶耶耶，水果都来吧。一二三四，耶！
ค่ะ บทนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันเรื่องผลไม้ค่ะคำว่าผลไม้ในภาษาจีนนะคะสองคำนี้อ่านว่าสุยกัวสุยกัวแปลว่าผลไม้ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าบทเรียนนะคะ เรามารู้จักคำศัพท์กันก่อนค่ะคำที่หนึ่งนะคะ อ่านว่าชื่อชื่อแปลว่ากินค่ะคำที่สองเฉินเหมอเฉินเหมออะไรคำที่สามนะคะผิงกัวผิงกัวแอปเปิ้ลสี่เซียงเจียวเซียงเจียวกล้วยหอมห้ามู่กัวมู่กัวมะละกอหก橘子橘子ส้มคำที่เจ็ดนะคะ อ่านว่าปู้ปู้ไม่และคำสุดท้ายนะคะคำที่แปดเซี่ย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 ขอบคุณ มาค่ะ เรามาเรียนคำศัพท์ผลไม้ภาษาจีนกันนะคะคำว่าฉุยกัวฉุยกัวแปลว่าผลไม้ใช่ไหมคะ ค่ะ เรามาดูกันว่าผลไม้ ในภาษาจีนเรียกว่าอะไรกันบ้างนะคะ ดูที่รูปแรกเลย รูปทุเรียนใช่ไหมคะ ทุเรียนภาษาจีนเรียกว่าหลิวเหลียนหลิวเหลียน ทุเรียนนะคะ หลิวเหลียน ต่อไป ราชินีผลไม้นั่นเองนั่นคือ มังคุดใช่ไหมคะ มังคุดภาษาจีนนะคะ อ่านว่าซานจูซานจู มังคุด ต่อไปค่ะ ลูกเหลืองๆลูกอะไรคะ ถูกต้องค่ะ รูปมะม่วงใช่ไหมคะ มะม่วงภาษาจีนนะคะ เรียกว่าหมังกัวหมังกัว มะม่วง และสุดท้าย สีส้มๆเหลืองๆมีหัวสีเขียว นั่นก็คือ สับปะรดใช่ไหมคะ สับปะรดภาษาจีนเรียกว่าปัวหลัวปัวหลัว สับปะรดนั่นเองค่ะ ค่ะ เรามาทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ คำแรก หลิวเหลียน ทุเรียน ซ่านจู มังคุด หมังกัว มะม่วง ปัวหลัว สับปะรดค่ะ มาต่อกันเลยค่ะ ลูกแดงๆ ลูกนี้เรียกว่าสตรอเบอรี่ใช่ไหมคะ สตรอเบอรี่ภาษาจีนเรียกว่า草莓草莓สตรอเบอรี่นะคะ ต่อไป橘子橘子ส้ม นักเรียนอ่านตาม老师นะคะคำละสองรอบ草莓草莓สตรอเบอรี่橘子橘子ส้ม เก่งมากค่ะ 木瓜木瓜มะละกอ หลิวเหลียนหลิวเหลียน ทุเรียน ค่ะ อ่านตาม老师สองรอบนะคะ木瓜木瓜มะละกอ หลิวเหลียนหลิวเหลียน ทุเรียน 西瓜西瓜แตงโม香蕉香蕉กล้วย อ่านตาม老师สองรอบเหมือนเดิมค่ะ西瓜西瓜แตงโม香蕉香蕉กล้วย หรือกล้วยหอมนั่นเองค่ะ 芒果芒果มะม่วง 苹果苹果แอปเปิ้ลอ่านตามสองรอบค่ะ 芒果芒果มะม่วง 苹果苹果แอปเปิ้ล菠萝菠萝สับปะรด樱桃樱桃เชอร์รี่สองรอบเหมือนเดิมค่ะ菠萝菠萝สับปะรด樱桃樱桃เชอร์รี่ เก่งมากเลยค่ะนักเรียน นักเรียนเห็นภาษาจีนตัวใหญ่ๆสีดำที่อยู่ด้านซ้ายมือไหมคะ ค่ะคำนี้อ่านว่าชื่อชื่อชื่อแปลว่ากินนั่นเองค่ะ ค่ะเรามาดูประโยคแรกเลยนะคะตรงประโยคสีชมพูตัวแรกเลย อ่านว่า吃苹果吃苹果กินแอปเปิ้ลประโยคที่สองนะคะ我吃苹果我吃苹果ฉันกินแอปเปิ้ลประโยคที่สามสีเขียวนะคะ อันแรกเลยอ่านว่า我吃木瓜我吃木瓜ฉันกินมะละกอ吃木瓜吃木瓜กินมะละกอนะคะ ถ้าเกิดนักเรียนจะกินอะไร เช่น我吃榴莲ฉันกินทุเรียน我吃香蕉ฉันกินกล้วย我吃西瓜ฉันกินแตงโมแบบนี้ก็ได้ค่ะ เพียงคำว่า吃แล้วก็ตามด้วยอาหารที่นักเรียนต้องการกินนั่นเองค่ะ หรือนักเรียนจะพูดว่า我吃饭我吃饭ฉันกินข้าวนี้ก็ได้ค่ะ ต่อมานะคะ เรามาเรียนประโยคสนทนากันค่ะ ประโยคแรกเลยนะคะ เด็กผู้หญิงผมสีทอง ประโยคแรก อ่านว่า你吃什么你吃什么เธอกินอะไร ผู้เด็กผู้ชายผมหยิกๆตอบว่า我吃苹果我吃苹果กินอะไรคะ ฉันกินแอปเปิ้ลนั่นเองค่ะ我吃苹果苹果แปลว่าแอปเปิ้ลใช่ไหมคะ我แปลว่าฉัน吃แปลว่ากิน苹果แอปเปิ้ล我吃苹果ฉันกินแอปเปิ้ลส่วนเด็กผู้หญิงที่ยกมือใส่หมวกสีแดงเขาบอกว่า我吃木瓜我吃木瓜ฉันกินอะไรคะ ถูกต้องค่ะ ฉันกินมะละกอนั่นเองค่ะ我吃木瓜ฉันกินมะละกอ ต่อไปนะคะ เด็กคนต่อไปบอกว่า我吃橘子你吃吗我吃橘子你吃吗我吃橘子แปลว่าฉันกินส้ม你吃吗เป็นประโยคคำถามใช่ไหมคะ ถามว่าเธอกินไหมคำว่ามา มาแปลว่าไหมนั่นเองค่ะ ประโยคสุดท้ายเด็กผู้ชายใส่เสื้อสีม่วงยกมือบอกว่า不谢谢我吃香蕉不谢谢我吃香蕉เขากินส้มไหมคะ เขาว่าไม่ค่ะ ขอบคุณ ฉันกินกล้วยนั่นเองค่ะ เรามาเรียนประโยคคำถามกันค่ะ ประโยคนี้นะคะ อ่านว่า你吃什么你吃什么คุณทานอะไรนะคะ ไปไอตรงคำที่เราซื้อขีดเส้นใต้ไว้นะคะ อ่านว่า喜欢喜欢แปลว่าชอบค่ะ你喜欢吃什么คุณชอบทานอะไร ในประโยคที่หนึ่งนะคะ อ่านว่า我喜欢吃木瓜我喜欢吃木瓜ฉันชอบทานมะละกอ นักเรียนสามารถฟังและอ่านตามหนังสือก็ได้นะคะ ประโยคที่สอง我喜欢吃西瓜我喜欢吃西瓜ฉันชอบกินแตงโม ประโยคที่สามนะคะ我喜欢吃芒果我喜欢吃芒果ฉันชอบกินมะม่วง นักเรียนทุกคนชอบทานผลไม้ชนิดไหนกันคะ นักเรียนลองฝึกพูดดูนะคะ我喜欢จุดๆๆแล้วตามด้วย ผลไม้ชนิดที่นักเรียนชอบนะคะ สมมุตินักเรียนชอบทานทุเรียน นักเรียนสามารถพูดว่า我喜欢吃榴莲หรือพูดว่า我喜欢吃山竹ฉันชอบกินมังคุดแบบนี้ก็ได้ค่ะ นักเรียนลองฝึกฟังนะคะ ฟังหลายๆรอบนะคะ ฝึกฟังฝึกพูดตามเหล่าซื้อนะคะ วันนี้เหล่าซื้อยังไม่มีงานให้นักเรียนทำนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันในคลิปต่อไปค่ะ ค่ะ เราจบคลิปกันเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ 再见。